อันนี้คือกรรมวิธีแบบบ้านๆปลูกไว้กินนะ อันนี้ก็คือจะเป็นท่อ PVC ขนาดเกือบ 6 4 นิ้ว นะครับ ใช้ปิดหัวท้ายให้เรียบร้อย แล้วก็มีสายยางที่ดูดน้ำขึ้นลงนะโดยใช้มอเตอร์ แล้วก็ใช้ ตัว นะครับ เจาะสว่านเจาะเพื่อเอาผัก organize ลงอันนี้ปลอดสารนะฮะ มันก็จะเป็นระบบน้ำวนนะ ผ่านเข้าออก อันนี้ปลูกไว้กิน ที่บ้านสบายๆนะครับ อันนี้ก็หนึ่งปลอดสารเราทำอะไรก็ได้นะฮะมันจะมีระบบน้ำวนดูนะฮะ น้ำก็วนเข้าลง ใช้ปั๊ม เหมือน ปั๊ม น้ำที่ทำเป็นน้ำพุ นะครับ หรือว่าเป็น ใช้เลี้ยงปลาหมุนได้เลยนะครับ ก็ ถือว่าไม่เสียหลายลงทุนไม่เยอะนะไม่ต้องซื้อ แล้วก็ถ้าขายได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็ กรรมวิธีก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีปั๊ม แล้วก็ดูดเข้าออกก็จะวนนะเป็นระบบน้ำวน อันนี้ถือว่า โอเคใช้ได้ผ่านนะครับ ใครๆสนใจก็ ลองทำดูได้นะครับปลูกผัก organize แบบครอบครัว